นานานาคนคนคน
เด็กผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเมื่อกลับจากโรงเรียนแล้วทำอะไรกันบ้าง คงจะต่างจากฟ้าอย่างแน่นอนละครับ สำหรับฟ้าเมื่อกลับจากโรงเรียนก็ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อที่จะซ้อมมวย เย็นวันนี้ก็เช่นกันครับ ขณะนี้ฟ้ากับครอบครัวกำลังเดินทางไปซ้อมมวย ที่ค่ายมวยสอโลกกว้าง ซึ่งเป็นค่ายมวยภูธรเล็กๆในตำบลบ้านนา ห่างจากบ้านของฟ้าประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรครับ เขานิสัยใจคอยังไงในสายตาของพ่อแม่
เขาเป็นคนชอบรักสวยรักงามชอบแต่งตัวเหมือนกันนะ
แบบ
อ่ะแล้วเข้าไปฟิตไปซ้อม
เขาก็มาถึงเขาก็มองตัวเขามองหน้าเขาแม่หนูเนี่ยช้ำเนี่ยเขียวแล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวหนูก็เป็นแผลเป็นหรอกเขาบอกเดี๋ยว
เออ ก็คือจะห่วงรูปร่าง
จ้ะ
ห่วงรูปร่าง
กลัว อยากสูงอย่างเดียวกลัวจะเตี้ยอย่างเงี้ย
เออ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เอ่อจะหันหลังให้การชกมวย
ไม่เคยไม่เคยคิด
ไม่เคยนะอืม
ชอบต่อย
ชอบต่อย
แต่กลัวไม่สวย
ชอบต่อยแต่กลัวไม่สวย ถ้านับจากวันนี้ไปก็อีกประมาณ ไม่ถึงสองอาทิตย์นะ
ครับ
จะถึงการชกครั้งต่อต่อไป ปกติในการชกแต่ละครั้งเนี่ยต้องซ้อมล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ยี่สิบวัน
ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
อืมสองอาทิตย์กว่าๆแล้วครั้งนี้ถือว่าจะเอ่อเตรียมตัวดีไหมซ้อมสมบูรณ์ไหม
สองอาทิตย์กว่า ก็คิดว่าจะซ้อมให้สมบูรณ์กว่าเก่าเพราะว่างวดครั้งที่แล้วแพ้เข้ามา ครับคนนี้แก้มือ
อืม คือกับคนที่จะไปชกเนี่ยเคยชกกันมาครั้งหนึ่งแล้ว
เคยชกมาครั้งแล้ว แพ้กันมาสูสี
อ๋อฟ้าแพ้
เขาบอกหนูต้องสู้ให้ได้เขาบอก
ฟ้าแพ้
อืมอ๋อครั้งนี้ก็คือหมายความว่าจะไปล้างตาว่างั้นเถอะ
ไปล้างตา
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นไปได้ว่าเขาเตรียมตัวมาแก้มือ
ใช่
อ่า
ต้องทำให้ชนะค่ะ
มีอะไรที่แตกต่างไปจากการชกครั้งที่แล้วในการชกครั้งที่จะเกิดขึ้นนี้
ไม่ค่อยมีเหลี่ยม ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนเหลี่ยมค่ะ ตอนนี้เรียนแล้ว
แต่เราก็เตรียมรับดี
ค่ะ ไปแถวไหนพ่อ
พี่อย่างสวนยางที่เราทำอยู่เนี่ยเราได้เป็นเงินเดือนหรือว่ายังไงครับพี่
ขายเป็นร้อยละ ร้อยหนึ่งเราก็ได้สี่สิบบาท
อ๋อแบ่งให้สี่สิบหกสิบอืม
จ้ะ หกสี่แบบหกสี่
อย่างนี้ก็แบบว่าถ้าเกิดยางไม่ได้เราก็ไม่ได้แล้วเหรอพี่
จ้ะ
อย่างนี้ถ้ามันตกหลายๆวันนี้ทำไงพี่
คืน ก็อด แบ่งได้ประมาณ พันแปด
ปูเป็ดปะปุปะ
อะไรน้องเจ
แล้วมันไม่ติดเลยนะติดเลยเนี่ยเหรอ ที่กินไม่ขายสงสัยอ่ะ
เนี่ยค่ะว่างแล้วนะ รู้ยัง ทำไงทำไงก่อน
ก่อนที่จะชกกับฟ้าในอาทิตย์หน้า วันนี้สมัยมีรายการขึ้นชกที่งานวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากที่เธอซ้อมมาหลายวัน วันนี้สมัยจะงดซ้อมหนึ่งวัน และจะใช้เวลาเกือบทั้งวันไปกับการนอนหลับพักผ่อน ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาในตอนเย็น อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปเวที อ้าวนี่โชคดีทุกคนนะนี่ เที่ยวนี้เป็นไงการฝึกซ้อม
ก็ซ้อมพอสมควรนะจ๊ะซ้อมใช้ได้ <laughs> จ้ะซ้อมดี
ถือว่าซ้อมดีไหม แล้วไปชกกับใครคืนนี้
ชื่อน้องใหญ่ศิษย์เจ๊แดง
เงินทุกบาททุกสตังค์ที่ได้จากการชกมวยนะครับ สมัยบอกว่าเต็มพิกัดอยู่ในร้านขายของชำเล็กๆแห่งนี้ นี่คืออาชีพของเธอในปัจจุบันนะครับ และก็แน่นอนว่ามันคงจะเป็นอาชีพในอนาคตหลังจากที่เธอไม่สามารถที่จะชกมวยได้แล้ว สมัยลงไปเท่าไหร่ร้านเนี้ย
อ่ะก็ตก
ประมาณ
เกือบแสนนั่นแหละ
ประมาณแสนหนึ่ง
อ่า
แสนหนึ่งนี่รวมค่าของป่ะ หรือว่าไม่รวมค่าของ
ของนี่ยัง
ของยังใช่ไหม
อ่า
เออ แสนหนึ่งนี่ถ้าว่ากันเป็นสัดส่วนแล้วมันเป็นเงินที่ได้จากการชกมวย
ชกมวยก็เกือบครึ่งอะค่ะ
ก่อนหน้าที่จะเปิดร้านขายของชำ
ขายอาหารตามสั่งหน้าบ้าน
อืม หมายความว่าซ้อมมวยไปก็ผัดชงเช้งชงเช้งไป
ขายไป ก็วิ่งไปในซอยถ้าใครสั่งก๋วยเตี๋ยวก็วิ่งมาทำให้ต่อทีก็ขึ้นไป
เตะกระสอบป้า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 เตี๋ยวชามนึง
ซ้อม มีคน
<laughs> ก็ลงมา
ทีก็เสียอารมณ์เหมือนกันกำลัง
ผัด แล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเลิกขายตามสั่ง
ก็นานเหมือนกันกว่าจะเก็บได้
อืมอันนี้คือแบบฝันเลยไหมว่าอยากจะมีร้านขายของชำแบบนี้
จ้ะ จ้ะ
นอกจากขายของแล้วทำอะไรอีก
เช้า ก็มีลำเสริม
รำ
ลำ
รำรอสระอำรำเนี่ยนะ
ลำมอญ
รำไทยเนี่ย
ลำไทย
เหรอ เชื่อไหมครับว่า ผู้หญิงที่กำลังรำมโนราอยู่หน้าศพในขณะนี้คือพิสมัย พิสมัยศิษย์ศรีครามคนเดียวกับที่ขึ้นไปชกมวยสาดแข้งแลกเข่าอยู่บนเวทีผืนผ้าใบซึ่งเป็นสังเวียนเลือดนั่นแหละครับ ดูเหมือนว่าเธอจะทำได้ดีไม่แพ้การชกมวยนะครับ รำกับชกมวยนี่มันคนละเรื่องเลยนะไหม
ค่ะ
นะรำมัน อ่อนช้อย
ค่ะ
งดงามนิ่มนวล แต่มวยนี่มันดุเดือดเลือดพล่าน
ค่ะ ใช่
มันมาอยู่ใน
แต่มันก็สนุกไปคนละแบบจ้ะ
คนคนเดียวกันได้ยังไง
ก็ชอบอะรำก็ตั้งแต่เล็กมาแล้ว เนี่ยก็มีคล้องวงเนี้ยที่บ้านมีแต่ก่อนแม่ก็เล่นลิเก
ไหมทำมานานนี่อย่างเงี้ย
ก็นานแล้วเขาหามาก็ไป
ไหมมางานอย่างเนี้ยเรามีรายได้ยังไง
แล้วแต่ตกลง
เอ่ออันนี้คือวงหนึ่งหรือว่าเอ่อ
บางทีก็ค่ารถต่างหากเป็นวง
เอ่อแล้วส่วนตัว
แล้วก็ตบรางวัลต่างหากตัวนี้คือ
คือเราอาจจะได้ทิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่รางรางวัลต่างหาก
ได้ตบรางวัล เมื่อกี้ก็เห็นได้ห้าร้อย
มัน ห้าร้อย
<laughs> นิดนึง
ในบรรดานักมวยหญิงหลายร้อยชีวิตก็มีไม่น้อยนะครับที่ตระหนักดีถึงสถานะการเป็นนักมวยของพวกเธอว่าไม่ต่างอะไรกับนักแสดงโชว์คั่นเวลาแต่พวกเธอก็ยังยินดีที่จะแลกเลือดและความเจ็บปวดมาเพียงโอกาสที่จะหาเงินได้น้อยนิดเพราะชีวิตก็ไม่ได้ให้โอกาสและทางเลือกกับพวกเธอมากนักฟ้าเป็นหนึ่งในคนประเภทนี้ครับในขณะที่ฟ้าชกมวยเพื่อพ่อแม่และอนาคตทางการศึกษาหญิงลูกสองอย่างสมัยซึ่งสามารถไม่ชกก็ได้กลับพร้อมเสมอที่จะเจ็บตัวเพียงรายได้ที่งอกเงยขึ้นมาหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะสายเลือดนักสู้ที่อยู่ในตัวเธอ
นานานาคนคน คน